ตอนนี้ก็มาถึง
โอ้นาเคียด
สนามแล้วนะครับ บรรยากาศ
จากอุ้มขี้ แกงหัวพอได้แกง
เอาเต็นท์ลงมาก่อนก็ได้นี่เอาจองไง เอาจองมาปักให้
เฮ้ยเฮ้ยโลโลลิโลลิ
ปักเต็นท์นะครับ
เอามาแล้วเรียกมา
จุ้ยมาผม ขึ้น เร็วเร็ว
อันนี้มันยังต่ออื่นอยู่
มัดหางเข้าบังครับ สางเอครับเป็นคนจัดการ
กุ้งแก๊บเด้อ
วันนี้ลัง
มึงจะตาเป้ไอ้บอมมันนี่นะ
เดี๋ยวเราขอ
โอ้ยมีบรรยากาศอย่างนี้เลย
เดี๋ยวฟังเขียวนี่ล่ะ ต่อตึกนอนมุดตึกฟองนี่
จะโต้ให้ฟังจริงว่า
ผมแล้วผมไปซื้อกับไปน้ำมู
เหม็นแดดมันลงมานี่มันส่องเข้ามา
นี่เจอลงนี่เลย
กับปุกรถน้ำอันเห็นหลังเขาส่งเลย การวิธีการงานกระโจม
นี่สองเสาแล้วนี่ก็ซื้อรถซื้อรถ
เป็น ครั้งแรกงานแรกเรากางกางเต็นท์เองนะครับ เมียมาจะยิ่งเหี้ยวแล้วปลาเลยแล้ว
พอดีน่ะเสียวอยู่
ผมแล้วบนบนเรา
อ่านป่าอ่านเป็นพ่อเต็มยันนี่คน หอยดีแท้
มันเดียวละ
งาหางมันไหน ปลายหางเลย ได้ โอเค ตีนอันนี้เลย
โอ้
ตะแคงตะแคง
ง่ายฮะ โอ้ซัก
หน้าเตา
ครับหนึ่งสองสามไปครับหนึ่งฟ้า
เอ๊ะ
ไม่เยอะเขาก็กินไหม
ข้าวกี่โว
ครับ
กี่เข้าสะก่อนได้
กินก็เป็นไงกิน
แกะเลยแกะเลยกินเลย
มัดเลี้ยวสุกนกินกินวงเดียวแล้วเนาะ
เบิก
เขาก็ทูมีเพลงว่ะ โอ้เอารถไทยไหม
กูไม่ได้คอยกิน
เออโยแม่งขี่รถไถน้ำก้นมาเปลี่ยนหรอป่ะโอ้ย
ต้มเหม็น
โอ้โหตุ่ม เออดู
ยก
เอาแม่มึงเดี๋ยว
เอาบด
มี
เอาบด
งานตะปูมันเนาะ เอานี่เข้าในก่อน เดี๋ยวดิไว้ไงเอาฟางทับโลดนะ ไว้ไงครับ
โอ้ยยังอยู่
ทำไปหิวเขาแล้วครับ
โอ้
มือ
เอาดีจักน้อย
มือของห้องน้
เย็นเยอะเลยนะ เฮ้ยปลาเอา
ข้ามลง
ตับหมอนี่ ไม่ได้เหี่ยวยำอย่าเขียน
ำน่ะโอ้
เอาใส่ใส่นี่
เอามีดไปยิงเอาไปยิงเลย
อ๋อ เรื่องนี้ตำหุ้งไข่เครื่องเนี่ย
เฮ้บิด โจยมันบิด
บิดเนี่ยบิดเออ
ไม่ได้ตำผมไม้โผต้องกำคุยสุด
ตำหุ้งมันก็คอเอียงอยู่บ่
เอาไปเพชรดู
มึงกินลอยเลย
กำคุยสุด
บิดหลาย
สลา
บิดแล้ว
กำคุยสุดเต็มท้อง
เกาะนี่
ไม่
มันดีอะท่านี่บนโพกอนี่มัน
นี่
บังเลย
รับตาเลย
โอ้โหล้อปลอปลอ
ไปแบบไปเฮ้ยหน้าไปมาแต่งกับเขาครับ
เก่งเต้
เต่งปลูฟองเกียววัสดุ เอ้า
พี่ทามได้กินข้าวเช้าแล้วนะ
ทิ้งแล้วเด้
จานเดียวบาทผมมีห้าบาท
เอาเลย บ้ามันก็เทมอยู่
เบา
ก็ติ๊กน้ำอยู่
ตึ้งน้ำหมูหัวมึงเนี่ย โอ้ยสูบว่าสูบนี้มาอย่างกินละจบแล้วยังไง
เอาเก่าป่ะ
ไงอ่ะ
ถามซื้อถามลูกเค้กนี่หอย
อืมหายจะคือเหรอ โอ้ยมียอมเพชรผม
หอยผม
เด็ดเพชรเจ้าวะ
อ๋อแล้วฝน
โต๊ะคนของห้างคน
นี่เขาวงได้จริงจะตก ต้องห้างปลู
ผ่านแล้วเอิร์ธ เป็นไรสดเนาะ
อยู่ของเราเหล็ก
ตาเบลอนี่นะ
เหล็กเหลวของเราวนซื้อ
เกาแซ่
ข้าวเพื่อนป้าเอ๋บ่
เจมันก็โลก บ่งเท่ามา
ขนมเพื่อนป้าเอ๋
เก้าเสียบเนาะ โอ้ยมันมีได้หายมันทะละลังเนี่ย
เราจะเราจะมีเก่าด้วยเรา
สามร้อย
ว่าเก่า
ที
เราแล้วเก่า
ครับ พันเลย
ตัวอย่างหัวหน้ากิน
ดังแล้วมีมีขับรถ
อย่างกิน
ก็โปรเลยไม่ได้ไปเมื่อไหร่ครับ โปรเลยไม่ได้ไปเมื่อไหร่ครับ
ลงอื่นได้อยู่บางสองพันตัวสอง ใช่ตัวว่าเขา
เจ็บออกไป
อยากมาคือ
ต้องอายผม
อืม ไอ้ร่างตัวคน
ผู้จักว่าเขาเยอะ ทัก
ร้อยสิบหรอ
อยู่สองร้อยคือเก้าแล้วมันนี่ก็ อันลือ
จะรอยอยู่ครับ
นะครับ
นี่คือยุ่งมันจ้าฝนตก
เบิ่งดิเบิ่งดิเบิ่งได้ดินอ่ะพอเด็กก่อสร้างน่ะ
โต๊ะอันสองยึดอันนี้มัดนี่ก่อนยึดอัน
วิศวะก่อสร้างน่ะ
ผมมาทางห้อง
เนี่ย
โบก็แก้ส่งของคนเลย
ลงไม่ได้เอาไม่รถ
ประมาณนี้
อย่างไรได้คน
โอ้ ไอ้บักทีไรเอาลงสตอรี่เนี่ยผมพี่เบอร์ผมบอกก็แล้วโอ้แกส่งเห็นแล้วแกส่งมา
เนี่ยมันหอยว่า
อยู่โรงเรียนน่ะเออ ไม่รู้อ่ะผมเป็นคนช่วย
หายาไว้ให้ซื้อได้ถึงนี้มาได้
ว้าวหายากว่ะ
ก็มันจะมีเจ้า
ไม่หันควายเลยเกี่ยวกันลวดถึงไหวกับควายมันหายเองมันเลย
เสื้อผ้ากันปืนหรือไม่โอ้โหว่าจะตูเหงาจะตัวตัวมัน
มันเมียนพื้น
มันมีหุ้มโซ่สอดกล ก็เลย
ก็ล้อ อ๋อไม่ได้หันไปทางหลังนี่หรอ
เดี๋ยวผมเห็นแบบไปเดี๋ยวแคปเจอ
ตัวเตียวเรามาเบ้ลงไป
เจ้าละปลายไปไป
นับไป
เอาไปหอดจังเบ้
เปลี่ยนหัวทาง
เอาเท่านั้นละ
โอเค
อืม
มันร้อยปลายร้อยปลาย
กับค่าสมัครช่วยเดี๋ยว เพราะเขามันเพิ่มมาแล้วค่าสมัครนะสี่ร้อยเลย
เจ้าดอนเนี่ยเจ้า
แล้วเขาก็
อยู่ไว้อยู่นะคนนึงก็ดึงไว้อยู่
ได้คำเรากิน
จ่องได้จ่องไว้แล้ว
จ่องไว้เลย
แต่ละคนน่ะนั่งรถมาเหลือง ไม่ได้กินข้าว
ถ่ายคลิปไว้ ปิดคลิป
ปล่อย ไปเอาป่าเลย
คือเห็นแต่ป่าอ้อยมันคือ
ป่าอ้อยมันไม่ป่ามันใหญ่
พอ
ได้ต่อได้ต่อสำรองบ่ตัวสอง
มี
มี
เดี๋ยวมันแคน
นี่
ไม่รู้ไม่เราสายจุ่มบ่มัน
ไปร้านกับพี่น้องมันนะ ผูแต่ตุ่มๆอ่ะ ตุ่มตุ่มตุ่ม
ได้แต่
จักเบอร์นี่นะ
ปีไก่ผมเปลี่ยนอยู่หารอบนะยุบตำบลกุนสัน
จักเปอร์เซ็นต์ตน
ไปพดเป็นผู้สวดเองเลย
ร้อยสาว
ไทย
ร้อยสาว
สวดผู้ใดเป็นสวดกับพ่อขอเราไปพดยางไปจำเองเลย
พักหมดไป
ฮักชิลู
มาฐานได้
มึงเรากูแบงไฟ กูยิงยังละบี้เอาก็มันกันนักก็ปีนดี
อาจารย์ป่ายได้อาจารย์ป่ายได้ ซอได้ สมอย
จะเลยขับแล้ว ก็โตเอาแล้ว
อัน นี่คือแล้วนอนนอนละ
ละมาด
ละมาดเอา
ผ่านแล้ว ทำสเตย์ละ โอ้เจ็ดสิบลูกพี่ มันจะอ่อนจังหน่อยอยู่
เจอสั้น
แต่ว่ามันเบา
ที่ไหนเจอสั้น
มันเกลือมันสั้น
เจอสั้นที่ไหนเนี่ย
สี่สิบห้า
ไทยเบิ่งตะไคร้นะ
นอนรับเลยละ
บักน่าจะหุ่นนอนตั้งมึง สามสิบก็ได้ผมไม่ได้เอา
ไปแล้วครับ
ไปครับ
โชคมัน
เมื่อนี้ละเวะเลยที่ต้องเมื่อบ้าน
จะน่าอีกได้ แบะ ด้วยลง
ขยับด้วยขยับ สามร้อยไหลเป็นสิบปีบังเมืองเด้อขยับ เซเซบังเมืองเทพไทยแลนด์สาม ไหลถึงสิบปีขอทางให้เทพไทยแลนด์นะครับราคาที่สามร้อยไหลถึงสิบปีครับเทพไทยแลนด์ ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไปครับเทพไทยแลนด์ เทพไทยแลนด์นะเอาครับบึกบึกบักบักดูให้ได้มันอ่อนมันอ่อน อาเปลงแล้วครับของเมฆน้อยครับเวลา สามร้อยแปดสิบวินาทีครับเมฆน้อย ตาขาวคืออาเปลงแล้วคือของสาวเบียร์สร้างบวกโชคธรรมรงค์ครับเวลา สามร้อยวินาที เบิ้งไปสักก้อนครับของ เจ้าพ่อนนนครน้ำในหัวสีอยู่ด้วยอาจารย์เบิ้งไปอีกบ้างหนึ่งเป็นของครับ คุณนายแก้มดำ
บรรยากาศ หลังจุดจุดเลี้ยวนะครับ
เงี้ยวนะโอ้
ยิงเงี้ยวเนี่ย
อ๋อยิงยิงยิงฟันหน่อยนะยิงเงี้ยวแล้วสิ
เลือดเด็กขลำเอามาส้มมากกันนะ ดมส้มนะ ว้าน่า
ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่ได้เอิบอยู่
รู้สึกไงบ้างครับ คุณปลาย กินยาง
มีเงินด้วยแล้วมาเลี้ยง